โอเคครับผมก็กลับสวัสดีนะครับผมชาววัยรุ่น Free Fire กันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะนี่นะผมพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี นี้นะครับผมเป็น ไอ ดี ที่แบบพี่ได้มาจากเว็บสุ่มนั่นเองนะครับผมน้องๆคนไหนที่แบบมองหานะผม ไอ ดี ที่แบบคุ้มๆเล่นนะผมก็นะครับก็มาดูกันนะครับผมก็นะผมก่อนจะไปดูนะวันนี้นะผมพี่มีโค้ดมาแจกกันด้วย ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับผมว่าโค้ดเป็นอะไรนะ แล้วก็ได้มาจากยังไงนะทุกคนสำหรับ ไอ ดี นี้เนาะโอเคไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเว็บ ดี ดี Store Shop นะครับทุกคนก็วันนี้นะผมมีโปรโมชั่นนะผมตามนี้เลยนะผมโปรโมชั่นพิเศษเนาะก็ใครที่นะผมมีงบเนี่ยก็จัดได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็นะผมวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะทุกคนใครอยากได้โค้ดนะผมก็เอาไปใส่กันเลยนี่ครับทุกคนสำหรับโค้ดวันนี้นะผมก็จะเป็นนี่เลยครับผม ดี ไอ ดี ขีดสี่สามแปดแปดนะครับทุกคนน้องได้เท่าไหร่คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนพี่ก็ไม่รู้ว่าอ่าโค้ดหนึ่งนะมันใช้ได้กี่คนนะครับผมก็นะผมก็ใครที่ ได้ก็นะคอมเมนต์กันด้วยละกันเนาะ เฮ้ยทุกคนพี่ได้เท่านี้เลยนะครับทุกคนเฮ้ย นี่ครับทุกคนน้องๆก็รีบเอาไปใส่กันนะทุกคนใครไม่ทันรอคลิปหน้าได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็นะวันนี้นะผมมี ไอ ดี ให้เราเลือกมากมายเลยนะทุกคนก็ชอบ ไอ ดี ไหนน้องๆจัด ไอ ดี ได้เลยนะทุกคนวันนี้นะผมพี่จะมาจับเป็นหัวคาวให้ดูละกันนะทุกคนกดใช่นะทุกคนแล้วก็เนี่ยมันขึ้นสำเร็จแบบนี้แสดงว่ามันได้เรียบร้อยนะผมเราได้เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็ ไอ ดี อยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนก็ เป็น ไอ ดี เชื่อมเฟซนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับผมว่ามันจะตึงขนาดไหนนะครับทุกคน โอเคนะครับผมตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี นะครับผมเป็น ไอ ดี นี้เลยครับทุกคนเป็นหัวกาเนาะ หัวคานะผมก็จะมีหัวคามีหน้ากากไฟด้วยนะทุกคนแล้วก็จะมีเสื้อนะผมเป็นเสื้อบอลไฟนั่นเองนะครับผมกางเกงจะเป็นกางเกงปีกนก อ่าเป็นปีกนกชายหาดเนาะมีเท้าเปล่าด้วยนะครับ นี่ฮะโคตรตึงทุกคนมีปืนอัพเลเวลเจ็ดนะครับผมหนึ่งกระบอกเป็นนี่ครับผมพาราเฟลอัพเลเวลเจ็ดเนาะก็ ตึงๆเลยนะครับทุกคน นี่ โคตรเท่นะครับทุกคนสำหรับน้องคนไหนนะที่แบบอยากได้ดีแบบนี้ก็พี่ว่ามันคุ้มมากๆนะผมก็ลองมาจัดกันดูนะครับผมนี่ฮะมีหน้าแบบอืม ไอ้มีมีปืนอัพอีกกระบอกนึงผมเป็น ยู เอ็ม พี ด้วยทุกคนเฮ้ยสองกระบอกเลยอ่ะทุกคน อย่างตึงทุกคน เดี๋ยวน้องก็ลองไปจัดกันดูนะครับทุกคนพี่ว่าคุ้มจัดๆเอาสำหรับ ไอ ดี นี้เนาะก็แล้วเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันก็ลองไปกดกันดูเด้อทุกคนเพื่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมวันนี้บ๊ายบายครับ